สวัสดีจ้าพี่น้องแม่กองน้องแพรวพาเพลินเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่กองสิมาพามากินนั่นอิหยังอะทอดเห็ดเข็มพี่น้อง ช่วงพักเบรก พอดีมื้อนี้วันพระพร้อมพี่น้อง มาเด้อจ้า ซิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อืม กรอบแซ่บดีจ้ะพี่น้อง ขออภัยในเด้อจากคลิป นี่อาจจะ เสียงดังหรือเก่า แม่กอง ถ่ายสถานที่ทำงานจ้ะพี่น้อง แดดแดดมือนี่พี่น้อง เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ หนาว เดี๋ยวก็ฝนตกดอก จักสิเอาจังใดบุอากาศยังประเทศไทยเฮาก็ได้ ข้างในสาเพิ่นมีการมาเรียนดำน้ำพี่น้อง อาจสิมีเสียงดังแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อขออภัยหลายๆ แซ่บอยู่พี่น้อง แม่กวางไป จอดคิวซื้อน้ำเพิ่นมาหนึ่ง ได้ขายดีดีเจ้านี่พี่น้อง กรอบแซ่บดีจ้ะ ไม่ละสิบบาททอดเห็ดเข็มพี่น้อง ผู้เฒ่าต้องกินน้ำรองพร้อม ฝากเป็นกำลังใจให้แม่กองในเด้อจ้ะเด้อเป็น ฝาก พี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่กองเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่มี กำลังใจให้แม่กองเสมอมาจ้ะพี่น้อง เพื่อนๆพี่น้อง ก็น่าฮักน่าฮักจ้ะพี่น้อง มีแต่ผู้เป็นแต่น่าฮัก โอ้บ่แม่น มีแต่ผู้น่าฮักเนาะพี่น้องเนาะ คอยเป็นกำลังใจให้กันตลอดจ้ะพี่น้อง คลิปนี้อาจสิมาเร็วไปเร็วแน่จ้ะพี่น้อง อืม อืม ฟ้าวมาฟ้าวกินฟ้าวไป แม่กวางสิฟ้าวไปพักเบรก <laughs> พักเบรกชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวจะเปิดเวลาก่อนพี่น้อง มื้อนี้คนหลาย คนมาเลี้ยงเลี้ยนดำน้ำกะหลาย ลูกค้ามาว่ายน้ำกะหลายพี่น้องมื้อนี้ เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เกลี้ยงจาน ลืมบอกตอนมา ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เว้าผิดเว้าถูก ฟ้าวหลายก็ได้ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง เสียงรถกับพ่อเสียงรถพี่น้อง ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายแม่กองสิฟ้าวไปพักเบรกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ